สวัสดีครับ ผมนายปอ on My way วันนี้เราจะไปกันที่ศูนย์รับส่งสินค้าพัสดุด่วนการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งจะอยู่ที่โรงซ่อมบำรุงรถไฟ LD หรือรถไฟทางไกลนะครับ เขาจะทำการรับส่งพัสดุด่วนต่างๆนะครับผมไปในเส้นทางสายเหนืออีสานและสายใต้ วันนี้เรานำรถจักรยานยนต์bigbikeนะครับผม มาทำการส่งที่นี่เลยนี่เป็น yamahamt07 นะครับผมของน้องชายผมเอง โดยของที่เราต้องเตรียมมาประกอบในการทำเรื่องส่งนะครับผมก็จะมีแบบฟอร์มเอาที่นี่ได้เลย แล้วก็จะมีสำเนาทะเบียนรถในการให้เจ้าหน้าที่ทำการกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนของเราของผู้ส่งนะครับผม
ใช่ครับ
จากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากทำการกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้ เป็น ตั๋วนะครับผมเป็นตั๋ว เอาไปแปะไว้กับรถนะครับ นี่อันนี้ขนจากกรุงเทพไปศิลาอาสน์กับระยะทาง 490 กิโล นะครับผมค่าเสียหายก็ 1,714 บาทนะครับผม นี่เมื่อได้มาแล้วก็นำมาผูกกับรถให้แน่นหนานะครับผม แล้วก็ในส่วนของสัมภาระต่างๆ รวมถึงหมวกกันน็อกเนี่ย ไม่ให้นำติดรถนะครับ ให้เอากลับไปด้วย เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวหายนะเขาไม่รับผิดชอบ <laughs>